พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เราไปชมพร้อมกันเลยครับ คาดหมายลักษณะอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ ระมัดระวังนะครับ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณนะครับ ทะเลอันดามันตอนบนงดออกจากฝั่งตลอดช่วงนะครับ นั่นก็คือเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน งดออกจากฝั่งตลอดช่วงนะครับผม โอเค เรามาชมแต่ละภาคเนาะ กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า นะครับ ต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด นะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับผม ส่วนภาคกลางนั้นนะครับ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ นั้น อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงครับผม ส่วนภาคตะวันออกนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า ต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ สำหรับภาคตะวันออกนะครับผม สีส้มนี้เนาะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ บริเวณฝนฟ้าคะนอง คลื่น คลื่นสูงมากถึง สอง เมตรได้ครับ ส่วนนะครับ อ่า อีกภาคเนาะ ต่อไป ลำดับต่อไปนะครับ เป็นภาคเหนือเนาะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศา ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงนะครับ มีฝนตกหนักบางแห่งครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม แล้วก็วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ถึง หกสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งทางตะวันออกและตอนล่างของภาคนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะรับอิทธิพลของพายุดีเปรสชันนะครับ หรือว่าตอนนี้กำลังมีทวีความรุนแรงเป็นพายุโซนร้อนได้นะครับผม ก็คือที่จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบนนะครับ ทำให้มีพายุแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมากกว่าภาคอื่นๆนะครับ รวมถึงพี่น้องทางประเทศลาวแล้วก็เวียดนามที่ได้รับผลกระทบโดยตรงด้วยนะครับผม ก็ต้องคอยฟังฟังข่าวกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนภาคตะวันภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า นะครับ ต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ สีม่วงเนาะ ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ อ่า บริเวณฝนฟ้าคะนองมากกว่า สาม เมตรได้ครับ ส่วนตั้งตั้งแต่กระบี่ลงไปนะครับ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากถึง สอง เมตรได้ครับผม เรามาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศานะครับ ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงครับผม มีคลื่นสูงนะครับ ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปนะครับ คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับผม ก็ท่านสามารถสอบถามสายด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะครับ ที่ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งแปดสอง หรือทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมนะครับผมช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปท่านผู้ชม คลิปต่อไปผมจะนำนะครับ อ่า เรดาร์ วินดี้ ดอท คอม นะครับ จะมาดูว่าที่พายุเข้าที่ อ่า เวียดนามตอนบนนั้นนะครับ ประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้นะครับ ที่จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนบน เหมือนกับพายุพัดผ่านทางฮานอยนะครับ แล้วก็จะมีผลกระทบอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูเรดาร์กันอีกครั้งนะครับ เบื้องต้นก็คือเป็นการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันก่อน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ นะครับผม ของประเทศไทยของเรานะครับผม โอเคท่านผู้ชม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม กับกระผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ